โอเคเยี่ยมเออเดี๋ยวเขาใส่ถ่านหินแป๊บนึง
เอ้า
คลาสทุกคลาสรถไฟทุกแบบรหัสเงินแดงโคตรเยอะ v สี่ Shop มีบริการกิฟต์อาชีพให้พร้อมทั้งกิฟต์รถไฟและบริการรหัสเงินแดงเยอะอาชีพครบใครสนใจไปใช้บริการกันได้นะครับวันนี้ครับเราจะมาแกล้งพี่ข้าวหุงกัน หลังจากที่คลิป short นะครับที่ผมแกล้งพี่ข้าวหุงในไลฟ์สดเนี่ยได้ตัดมาลงในช่อง YouTube นะฮะโอ้โหคนดูเยอะมากครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยไปแกล้งพี่ข้าวหุงทำไมอย่างนั้นอย่างนี้คนไม่ดีเลยแต่บางคนเนี่ยก็รู้นะครับว่าเป็นคอนเทนต์นะฮะก็ชื่นชอบกันไปนะครับก็เลยอยากจะมาเห็นพี่ข้าวหุงหัวร้อนในคลิปเต็มเพราะงั้นแล้วคลิปเต็มนะฮะผมจะมาจัดให้ครับวันนี้เราจะมาแกล้งพี่กงหงนะฮะแกล้งทุกอย่างที่แกล้งได้เลยขโมยเงินแดงเจอยูนิคอร์นยิงยูนิคอร์นนะฮะเจอทองขโมยทองเราจะค่อยๆแกล้งไปขยับเลเวลขึ้นไปเรื่อยครับและมาดูซิว่าพี่เก้าหุงจะหัวร้อนหรือเปล่านะฮะตอนนี้เราอัดคลิปกันช่วง ตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหตีสี่ นี่ผมปลุกพี่เก้าหุงมาเลยนะบอกเลยว่าสภาพคนกำลังแบบกึ่มๆง่วงนอนนะฮะแล้วมาเล่นเกมมาโดนผมแกล้งเนี่ยจะเป็นยังไงจะระเบิดหนักสักแค่ไหนมาดูกันครับมาเดี๋ยวผมเข้า Discord แล้ว <coughs> ฮัลโหลพี่เก้าหุงเข้า Discord หรือยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
โอเค
โอเค ซื้อปงซื้อปืนหรือยัง
เรียบร้อยแล้วมา ทำอะไรวันนี้
โอเค เราก็จะไปเล่นเกมกันเฉยๆจู่ๆเขาก็อยากเล่นเกมกับตัวเองไงเขาก็เลยแบบชวนมาเล่นด้วย
อ้าว โอ้ ยปลุกมาตีสี่มาเล่นเกมเฉย
ใช่ปลุกมาตีสี่มาเล่นเกมเฉยๆ เจอหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านนี้มีธนาคารอยู่ หนึ่ง สอง สองธนาคารถึงสามไหมถ้ามีสามนี่ถือว่าเยอะนะฮะ โอเคมีสองครับ
ๆขวา ขวามือมีไอ้หมาป่าตัวใหญ่นะ
อะไร ไหนอะ
นู่น
อ๋อมันไม่มาหรอก หรือมันมาวะ ไม่มา โอเคปะฟาร์มกัน โอ้ นี่เขายิงแบบเข้าหัวสองตัวเลยเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วตัวเก็บป้ายไปทำไมอะ
ทำไมเขาจะเอาไปเปิดไง
เอาไปเปิดเหรอ
ใช่ เปิดคนเดียวไหนว่าจะให้เขาเก็บไง
อ๋อตัวเก็บคนเดียวก็ได้ตัวเก็บคนเดียวก็ได้เก็บคนเดียวก็ได้
นี่ฟาร์มเลย
โอเคตัวเก็บคนเดียวนะงั้นนะโอเคเดี๋ยวเขาไปเก็บอย่างอื่นนะ ท่านผู้ชมครับผมผิดแผนไปสองหมู่บ้านเลยฮะหมู่บ้านจุดหมื่นเมตรกับหมู่บ้าน สองหมื่น เมตร ผมไม่สามารถแกล้งพี่กระหงได้ครับเพราะว่าเรายังไม่มีม้านะฮะในการบั๊กเข้าไปเอาเงินแดงครับแต่ตอนนี้ผมเจอม้าแล้วและผมได้อานมาแล้วด้วยผมจะเอาอานไปจับม้าเพื่อที่เราจะทำบั๊กแกล้งพี่กระหงได้นะครับตอนนี้พี่หงเขาสู้อยู่ ปล่อยไปเลยหมู่บ้านเนี้ยปล่อยไปเลยเดี๋ยวเจอกันหมู่บ้านข้างหน้าครับเดี๋ยวรู้แต่ผมจะจับม้ายังไงก่อนเนี่ยจะวิ่งตามมันทันหรือเปล่าเฮ้ยใจเย็นๆผมจะล่อมันยังไงดีวะ ไปเข้าไปติดในบ้านเข้าไปเดินติดบ้านสัก เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะเต็นท์ดิเดินติดเต็นท์สักเต็นท์หนึ่ง ติดยังติดละ โอเคเรียบร้อยเก็บมาโอเคตัดภาพไปยังหมู่บ้านต่อไปครับไป เห็นว่าในธนาคารเนี่ยเงินแดงเยอะมากเลยนะแต่ว่าการที่เราจะเข้าไปเอาด้านในเนี่ยเราต้องมีจิ๊กซอว์นะฮะของรหัสผ่านนะครับซึ่งเราต้องไปเอาในเหมืองพี่เกาหง
โอเคเขาจะเข้าไปเก็บดาบด้วย
โอเคได้เลยเดี๋ยวเราจะไปช่วยกันหาจิ๊กซอว์ในเหมืองนะ มายังเดินให้มาเลยได้ไหม
รีบอยู่ ง่วงแล้วเนี่ยตีห้าแล้วปวดหัวแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวเขาขอดูตามบ้านก่อนนะว่าตามบ้านเนี่ยมันมีเงินแดง drop หรือเปล่า
ไม่มีหรอก
อ๋อตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเนี่ยเงินแดงไม่มี drop เลยใช่ไหมทำไมไม่มีเงินแดง drop เลยอ่ะอืมเดี๋ยวเขาดูก่อนในธนาคารมีเปล่าหรือว่ามันมีแค่ด้านในอย่างเดียวเลยอ๋อนี่ไงจิ๊กซอว์เดี๋ยวเขาเอาจิ๊กซอว์ไปวางไว้หน้าธนาคารให้นะวางไว้ตรงนี้นะ โอเค
อ๋อในหมู่บ้านซอด้วยเหรอ
ใช่ใช่ในหมู่บ้านมีด้วยมีด้วย
ไม่รู้เลยนะเนี่ยนึกว่าจะมีแต่อยู่ข้างใน
โอเคตัวเข้าไปในถ้ำแล้วเหรอ
เข้ามาข้างในแล้วไง
โอเครอเขาด้วยเขากำลังไปเก็บแผ่นศิลาเก็บอะไรไปยัง
ประธานเห็นไหม เก็บแล้ว
โอเค เดี๋ยวเขาไปช่วยเดี๋ยวเขาไปช่วยระวังโดนซอมบี้ฆ่าตายเด้อ ไปคนเดียวไหวหรือเปล่า
ตัวเอง ใคร ตัวเองบอกใคร
อะไรนะ บอกใครอะ
ตัวเองบอกใคร
บอกแฟนไงบอกแฟน
เขาเล่นมาเขาเล่นมาหนึ่งร้อยวินแล้วเนี่ยชิลมากเลย
โอ้หนึ่งร้อยวินแล้วเหรอ โอ้ เขายิงช่วยเขายิงช่วยเขายิงช่วย ยังไงนัดเดียวแตกไงนัดเดียวแตก
ตรงนี้ได้ไหม
อืม
เอ้าทำไมไม่ยิงอ่ะเขาจะไปเอาหน้ากากโยก
เดี๋ยวเขาไปเอาให้ก็ได้ ตัวก็ยิงไปไงเดี๋ยวเขาแยกตัวออกมาเอาให้ ได้เหมือนกันแหละเออ ใครมาเอาก็ได้เหมือนกันน่ะสุดท้ายก็ได้ได้ใช้ด้วยกันอยู่ดี พี่หงเคลียร์เสร็จหรือยัง
มันไม่มาเกิดฝั่งเขาเลย
เหรอไม่มาเกิดฝั่งตัวเองเลยนะ โอเคโอเค
เออไอโครงกระดูกมีเลือดด้วยเลือดสีเขียว เอ้า
อะไรมีอะไรเหรอ
หมาป่า
เอามันมายังไงวะป้าป้าไหวไหมตัวไหวไหมอุ้ยระดับตัวเองไหวอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ตุยหมดแล้ว
ตัวเองหมดแล้วอู้โคตรเก่งเลยเนี่ยใครจะมาเก่งเท่าแฟนผมวะอะไรเหรอ
พี่เอง ตัวเองเก็บดาบหยกมาทำไมไม่อันนี้อ่ะไม่เอาไข่วางอ่ะ
เอาเขาไม่รู้มันต้องเอาไหวางด้วยเหรอ
โอ้ยเล่นมาตั้งนานทำไมไม่รู้
นี่นี่นี่เขาเก็บจิ๊กซอว์มาให้สองอันแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเข้ามาเช็คดูซิ
ออก แน่
ปาปาไปเอาจิ๊กซอว์ไปเอาจิ๊กซอว์
ได้เยอะกว่าเขานะน่ะ มันหกตัวไม่ใช่เหรอ
มันห้าตัว
อ๋อ
หรือหกวะ หกหรือห้าวะ
ไม่มันจะจมอ่ะ
โอเคตัวถ้ามันยากนักเราก็ไม่ต้องเข้าไปเอาหรอกเนาะ ไปไปเราไปกันเถอะอืมอืมอืมไม่ต้องเข้าไปเอาหรอกอืมไปดีกว่าไปดีกว่าถ้ามันยากนักอ่ะ
เอ้าจมอีกแล้วดูดิ
ทำไมสองสามหมู่บ้านแล้วเราเจอแต่หมู่บ้านเล็กๆเนาะอืมธนาคารก็มีแค่ไม่กี่หลังอ่ะแล้วหลังนี้เนี่ยมันจะ มีทองเยอะไหมเนี่ย อืม
เอ็งไม่มาช่วยเขาเหรอตัวเองทำอะไร
หืมเขาเคลียร์ซอมบี้อยู่ไง โอเคตัวเจออ่าซอมบี้เจ้าของธนาคารไหม
ยังไม่เจอ
เออมันไปอยู่ไหนวะเขาหาไม่เจออะแต่ตัวมีระเบิดใช่ไหมเอาระเบิดเอาระเบิดมาใส่ดีกว่ามาเดี๋ยวเขาไปเอาไฟให้
นี่ไง
ไหน
เนี่ยมันบั๊กข้างใน
อ๋อมันอยู่ข้างในเหรอ โอเคทุกคนหลบไป ไปไปดู
นี่ไง ไปธนาคาร
อุ้ยแล้วของไปไหนหมดน่ะอย่าบอกนะว่าโดนแรงระเบิดกระเด็นออกไปหมดแล้ว
เอ๊ะมัน ถ้าโดนแรงระเบิดเนี่ยมันก็ต้องตกอยู่ข้างนอกดิ
ไม่ใช่มันกระเด็นออกไปข้างนอกเขาเคยเป็นไงเมื่อก่อนน่ะ คือเมื่อก่อนเขาเอาระเบิดมาใส่อย่างเงี้ยแล้วแบบเงินแดงมันกระเด็นออกมาข้างนอกหมดเลยอ่ะแบบกระเด็นไปไกลมากเลยนะเราต้องเดินหาไปนู่นน่ะถึงจะเห็น ปะไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราไปหมู่บ้านใหม่ดีกว่า เอาละหมู่บ้าน สี่หมื่น เมตรครับ ไปลุยกัน
ใหญ่นะเนี่ย
โอ้โหหมู่บ้านใหญ่เลยอ่ะ โอเคตัวคุมซอมบี้ฝั่งซ้ายเขาคุมฝั่งขวานะ โอเคนะ
ไม่ช่วยกันเหรอ
ก็แยกๆกันไงฟาร์มฟาร์มด้วย
เอาให้เขาให้เขาคุม โอเค ตัวเองทำไมไม่มายิงอ่ะ ไหนว่าคุมฝั่งนี้ไง สี่หนึ่งหกสาม
ระวังหลังระวังหลัง
หกสี่อันนี้ใช่ของมันหรือเปล่ามันมัน drop ฝั่งนู้นอะ
คงใช่แหละคงใช่แหละ
แล้วแล้วเจ้าของธนาคารฝั่งนี้มันหายไปไหนอะ
เขาไม่รู้เขาจะรู้เหรอ มามาเปิดฝั่งนี้แล้ว
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
อะไรเหรอ
เขาเจอม้าตุ๋ยในธนาคารในเซฟ
เอ้าใน safe zone drop ฮาฮาด้วยเหรอ อุ้ยไม่ใช่ในธนาคาร drop มาด้วยเหรอ
แปลกๆและม้าทำไมมันตุ๋ยอะอ๋อมีซอมบี้อยู่ข้างใน
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ธนาคารมัน
อ๋อ
drop ม้าด้วยใช่ไหม
จะเข้าไปเอายังไงทีนี้
เขาเขาไม่รู้เหมือนกัน
หาดีหาช่วยดี
เขาเขาหาแล้วมันไม่เจออะ
คิดว่าที่ผ่านมาหลายๆเซฟเนี่ยตัวเองต้องตัวเองต้องเอาเจ้าของธนาคาร ไปซ่อนแล้วตัวเองก็
ไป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 หมู่บ้านต่อไปกันดีกว่าปะไม่มีอะไรหรอกมันคงไม่มีของดีเยอะหรอกเขาว่าไป
ไปขโมย ที่เขาคิดแน่นอนเลย
อะไร ปะ
ตัวเองตัวเองจะเกรียนเขา
เขียนอะไร
แน่
ไม่มี มาเร็วขึ้นมามาข้างในข้างนอกซอมบี้มันเยอะมาข้างใน โอเคเยี่ยมเออเดี๋ยวเขาใส่ถ่านหินแป๊บนึง
ๆเอ้า เออ ตัวเอง เอ้า
อะไรเหรอ เมื่อกี้นี่ตัวตัวตัวเล่นระเบิดเหรอตัวเล่นระเบิดใส่เขาเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ตัวเองจะเกรียน โอ้ตอแหลว่ะ ไม่เล่นด้วยแล้ว ตัวเองจะตัวเองจะเกรียนเขาไม่แน่เลย แค่ไม่เล่นด้วยแล้ว ไปเล่นคนเดียวเลยตามบายตามบายไปเลยไปเลยเล่นแบบนี้ไปเล่นคนเดียวเลยไม่เล่นด้วยแล้ว เออไปนอนต่อดีกว่าเสียเวลาว่ะตีห้าแล้ว
โอ้โหแล้วดูเขาส่งข้อความมาครับเล่นๆแหละโหเขาไม่กล้าทำจริงหรอกนะฮะ <laughs> จะตีห้าแล้ว งอนสงสัยนอนน้อยท่านผู้ชมครับสงสัยนอนน้อยโอ้ยเราเลิกกันเถอะว่าซ่านนี่ผมตอบกลับเลย ไม่เลิก เดี๋ยวคลิปต่อไปต้องไปงอแล้วครับ อืม น่าจะเล่น ไม่เล่นแรงอะไรเลยอ่ะแค่เกียร์นิดๆหน่อยๆเองไม่เห็นแรงเลยใช่ไหมใช่ไหมทุกคน เออ ใครคิดว่าผมแกล้งพี่กระหุงไม่ได้แรงอะไรเลยนะ กดหนึ่งนะครับ ไม่เห็นต้องงอนถึงขั้นแบบพิมพ์มาแบบนี้เลย อืม โอเค ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครอยากดูคลิปเต็มแกล้งพี่กระหุงนะผมทำให้แล้วนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นอ่ารถไฟนะฮะ อาชีพนะฮะผม หรือแม้แต่ไก่ตัน map Dead Rails นะครับ v4 Shop ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะฮะ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันจนจบและ สวัสดีครับ